สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
สวัสดีครับพบกับผมในช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเตาอบกันไปชมกันเลยครับ
วิธีการเลือกซื้อเตาอบไว้ใช้งานสักตัวนั้น มีหลักการเลือกดังนี้ครับ 1. ควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานและงบประมาณครับ 2. ควรดูรุ่นที่ประหยัดพลังงาน มีความทนทานและความปลอดภัย สามารถทำความสะอาดได้ง่าย นั่นเองล่ะครับ
เตาอบดีไซน์ล้ำสมัยที่มาพร้อมกับลักษณะพิเศษของการใช้งาน อาทิเช่น มีระบบถ่ายเทความร้อนหน้าบานเพื่อรักษาอุณหภูมิ ให้สามารถสัมผัสได้ตลอดเวลา ผนังด้านในเคลือบด้วย enamel ซึ่งง่ายต่อการทำความสะอาดครับ เพียงแค่นำน้ำถ้วยเดียววางเข้าไปในเครื่องแบบนี้ครับ เครื่องก็จะสามารถทำความสะอาดตัวเองได้อย่างอัตโนมัติ และด้วยการเพิ่มความสะดวกสบายหลังการใช้งานด้วยระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ Aqua Clean ที่ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็ว ทันสมัยด้วยดีไซน์ รูปทรงเหมาะต่อการใช้งานทุกรูปแบบที่สำคัญนั้นยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ สัปดาห์หน้าช่วง Home Idea เคล็ดลับดีๆมีไว้ให้คุณจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นครูฝึกสุนัขค่ะ ขอต้อนรับครูอุนิสาการจัดบัณฑิตนะคะ เป็นผู้อำนวยการครูฝึกสุนัขจากสโมสรกีฬาสุนัขแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่ง
มา
ข้าว
เลยลูกนั่ง
ป้าป้า
ปั้น
เลยค่ะปาน
นั่งลง คอย
กูดบอยจริงๆเลย เรามาถามเรื่องการฝึกสุนัขดีกว่าเนอะพี่นุชมันเริ่มต้นฝึกได้ตอนอายุเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ 2 เดือนครึ่งเนี่ยเราก็เริ่มฝึกเขาได้แล้ว
เหรอคะแล้วการเริ่มฝึกเนี่ยมันเริ่มฝึกจากอะไรเลยคะเบื้องต้นเนี่ย
เบื้องต้นยังไง
สิ่งแรกสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของฝึกให้ขับถ่าย
นั่นไงแล้วอย่างนี้เราสอนยังไงอะคะเรื่องการขับถ่าย
นะคะ พื้นที่ในการขับถ่ายเราอาจต้องกำหนดให้เขาเช่นจูงมาแล้วก็พาเดินอยู่ตรงนี้นะเราก็ยืนรอเขาหรือว่าอาจจะกั้นเป็นคอกรั้วสนาม
ค่ะ
ให้เขารู้อาณาเขต
เล็กๆนี่คือที่ขับถ่ายของเขานะคะหลังจากนั้นพอเขาขับถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น
อือฮึ อ่า
น้องหมาเขาก็จะจำกลิ่นของตัวเองได้ว่าที่ตรงนี้คือที่ขับถ่ายจากนั้นเราก็พามาตรงบริเวณนี้เขาก็จะรู้แล้วว่าต้องถ่ายตรงนี้ตลอดกับเราได้
อย่างนี้ส่งไปโรงเรียนเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วกลับมาครูอูก็ต้องมาสอนเราอีกทีเหรอ
ใช่คุณครูก็จะสอนเจ้าของว่าวิธีการฝึกหลักการใช้คำสั่งการใช้สัญญาณมือนะคะหรือว่าเวลาเราออกคำสั่งกับเขาควบคุมเขาพาเขาไปไหนมาไหนด้วยเนี่ยควรจะต้องทำยังไงก็เรียกว่าต้องสอนทั้งน้องหมาทั้งคุณแม่บ้านเลย
เออ อ๋อ อืม อืมอืมอืม เออ วันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะของการที่คุณแม่บ้านเนี่ยอยากจะเลี้ยงสุนัขวันนี้ต้องขอขอบคุณครูอูมากเผื่อคราวหน้าเนาะเชิญมาใหม่มาแบบพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้องหมา
ได้เลยค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับเย้
คอย
Who let the dogs out?
และวันนี้นะคะสำหรับแฟนรายการนะคะโอมี voucher เป็นส่วนลดนะคะ บ้านพักสุดหรูค่ะภูริปายวิลล่าโอ้โหอากาศดี บ้านพักน่ารักเพราะว่าไปมาแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้ส่วนลดนะคะ
อืม
กติกาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
กติกาง่ายๆ ในการร่วมลุ้นรับ gift voucher ที่พักตากอากาศภูริปายวิลล่า เพียงโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอหลังจบรายการ 2 สายแรกเท่านั้น รับไปเลย gift voucher ส่วนลดที่พัก 3 วัน 2 คืน สามารถพักได้ถึง 4 ท่านจากราคาเต็ม 33,800 บาท ลดเหลือเพียง 15,000 บาทเท่านั้น สามารถติดตามร่วมลุ้นรับ gift voucher ส่วนลดที่พักได้ในรายการ Home Sweet Home ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
What I need all the time. I'm with it, she with it, she not shy, she
ก่อนที่จะหมดเวลาสำหรับเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยงามแห่งนี้นั่นก็คือบ้านเศรษฐศิริศรีนครินทร์พระราม9แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธ9โมงครึ่งทางททบ 5 กับ Home Sweet Home นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะสัปดาห์หน้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีมาฝากค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Who let the dogs out?
อี ไฟ
โอเค
Who let the dogs out? Who let the dogs out?